สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูพัดลมกัน นี่พัดลม อันนี้ถอดฝาออกมาแล้ว เม็ดพัดลม มิตซูบิชิ มิตซูบิชินะ อาการของมันก็คือ มันเดี๋ยวถอดฝาออกก่อนนะเพราะมันจะได้มองเห็นชัด อาการของมันคือหลังจากเราเสียบปลั๊กนี่ เสียบปลั๊กแล้ว อาการมันคือหนึ่งเนี่ย มันจะมีอาการหมุนช้า มันจะค่อยๆหมุนค่อยๆหมุนมันจะหมุนช้า นี่คืออาการของมัน กว่ามันจะมันหมุนได้มันต้องทำพิธีนานมากอาจจะใช้เวลาเป็น5 นาที10 นาที เดี๋ยวเราจะมาแก้กันว่าเราจะต้องทำยังไงถ้าพัดลมมีอาการแบบนี้ นี่นะครับ นะนี่คืออาการของมัน คือมันจะหมุนช้านะ เอาละ อันนี้เราถอดฝาเพื่อให้เห็นชัดเจนว่า ลักษณะอาการมันเป็นอย่างนี้ นี่คืออาการของมัน เดี๋ยวก่อนอื่นเราก็จะต้อง เดี๋ยวปิดก่อนนะเห็นแล้วครับ ก่อนอื่นต้องถอดปลั๊ก ทุกครั้งที่จะมีการซ่อมแต่ละทุกอย่างเราจะต้องถอดปลั๊กก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัย เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็คือการถอด นะชิ้นส่วนของมันทั้งข้างหน้า พัดลมเพื่อเราจะดูว่า ไอ้ส่วนไหนที่จะเป็นปัญหาที่ทำให้เรา ไม่หมุนซึ่งมันจะมีแค่2อย่างคือแกนของพัดลม แล้วก็ ไอ้ตัวแคปหรือ C พัดลม2ตัวนี้ครับที่จะเป็น ตัวหลักในการ ที่จะส่วนมากจะลักษณะแบบนี้คืออาการอืดหมุนช้า เอาละ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่า ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการซ่อมยังไง เดี๋ยวมาต่อครับอันนี้เราได้ทำการถอด น็อตถอดอะไรแล้วเพื่อว่า มันจะสะดวกในการถ่ายทำนะ เพราะมันใช้คนถ่ายคนเดียวทำคนเดียว ดูนะครับหลังจากถอดน็อตถอดอะไรเรียบร้อยของมันถอดฝาออกมานี่ ลักษณะของมันนี่ถอดออกมา ชิ้นส่วน นี้ ซึ่งมันจะประกอบอยู่อย่างนี้ตัวในซึ่งเป็นแกนอย่างนี้ นี่นะครับ เราถอดน็อตของตัวนี้ออกมาเรียบร้อย ถอดน็อต ถอดน็อตถอด cap นี่ cap ของมันนะครับหรือ C capacitor อันนี้เป็นของพัดลมนะ หลังจากเราถอดนี้ออกมาถอดน็อตอะไรเรียบร้อยเพื่อให้แกนมัน โล่งเลยนี่แกนโล่งเลยนะครับนี่แกนด้านหลัง แกนหลังโล่ง ข้างหน้าเดี๋ยวเราก็ต้องถอดด้วย ถอดออกมาเลย เราก็จัดการถอด ครับ ถอดอย่างนี้ เก็บให้ดีให้เรียบร้อยเดี๋ยวอย่าให้หาย นี่ฮะ หลังจากนั้นก็ เราก็จะถอดน็อตตัวหน้าไม่มีสักตัวนึง ถอดฝาหน้า หลังจากถอดฝาหน้าเสร็จเนี่ยลักษณะเราก็จะเห็นชัดเจนอย่างเงี้ยนี่มันอาการหมุนไม่ออกเลย นี่ ฝืดมากแกนนี่คือลักษณะของแกนแน่นปึ๊กแน่นปึ๊กแน่นปึ๊ก หมุนแทบไม่ได้นี่ทั้งสองอันเลย ทั้งหน้าทั้งหลัง หน้าหลังหมุนยากมากติด เพราะฉะนั้นขั้นตอนต่อไปเราก็ต้องจัดการก็คือฉีดน้ำเอาน้ำมัน เป็น น้ำมันสเปรย์ เป็นสเปรย์อเนกประสงค์เราก็ฉีดเข้าไปตรงที่บูชของมันนี่ บูชทั้งหน้าทั้งหลังนั่นนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ฉีดมันทั้งหน้าทั้งหลัง แล้วเรา หมุนดู ดีขึ้นลื่นเลย เมื่อกี้แน่นแน่นตอนนี้เริ่มหมุนละ นะพอฉีดน้ำมันปั๊บก็หมุนปุ๊บหมุนดีขึ้นละ นี่ครับ ดูเลย เอาละหมุนละอย่างนี้ เพื่อเราอยากดูว่ามันอาการแบบนี้มันหมุนดีไหมแล้วก็ลองเสียบปลั๊กดู นะครับ เอาละ ต่อไปนี่เราเสียบปลั๊กแล้วนะครับเสียบปลั๊กแล้ว ก็ลองเปิดดู เบอร์3โอ้ หมุนติ้วเลย หมุนติ้วเลย เบอร์2ได้ เบอร์1เห็นไหม เบอร์1ก็ได้แสดงว่า ดีขึ้นละดีละ นี่ นะครับ ดีขึ้นละ เดี๋ยว ก็สรุปอาการแล้วน่าจะอยู่ที่ ไอ้แกนมันฝืด ขาดน้ำมันพอเราฉีดสเปรย์เข้าไปมันทำให้แกนนี้ลื่น แกนลื่นดี อันนี้คือเราสามารถประกอบได้เลยนะครับ แค่นี้จบแล้ว เพราะว่าดูลักษณะแล้วแคปก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร ของแคปก็ ดูแล้วก็ยังปกติไม่โป่งถ้ามีลักษณะบวมโป่งนั่นคืออาการแคปเสีย แคปหรือบางทีบางคนก็เรียกไอ้ ซีพัดลมหรือ capacitor นะครับ นี่นะ ตามนี้โอเค นี่ถือว่าจบแล้วเดี๋ยวเราก็จัดการประกอบได้เลย โอเคครับ เอาละครับ หลังจากที่เราประกอบ เกือบเรียบร้อย แต่ว่ายังไม่เรียบร้อยเพราะว่าไอ้หน้าด้านหน้าเนี่ย เราจะยังไม่ใส่เพราะว่าถ้าใส่เนี่ยเราจะมันเวลาหมุนไปพัดมันหมุนมันจะมองพร่าภาพจะไม่ชัดเจนเอาละหลังจากเราประกอบด้านหลังด้านอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว นะ ประกอบเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็เสียบปลั๊กดู นี่ก็ เสียบปลั๊กเรียบร้อย เมื่อกี้ตอนเราเห็นตอน เริ่มต้นมันอืดๆเอารู้นะหลังจากเรา ใส่ฉีดสเปรย์พ่นมันเรียบร้อยแล้วแก้ไขมันแล้วเปิดปุ๊บนะครับ นี่คือการซ่อมพัดลม ด้วยตัวเองง่ายๆนะฮะ การตรวจเช็ค ด้วยความรวดเร็ว นี่นะ นี่อาการของมัน ตอนนี้ก็จบ ถูกใจก็ กดไลค์กด Subscribe ไว้นะครับเผื่อ มีอะไรใหม่ๆก็ ลุงเอกก็จะเอามาลงให้ดูกันอีกนะครับ จบนะครับคลิปนี้ด้วยการแก้ปัญหาพัดลม อืด ด้วยวิธีง่ายๆแค่นี้ครับสวัสดีครับ